สวัสดีค่ะ ทุกๆคน สุขภาพ สูงวัยกับการดูแลตัวเองมาอีกแล้ว มื้อนี้ยายจิตก็สิมีเรื่องดีๆเก็บจากข้างรั้วมาเว้าให้ฟัง ข้างศาลาข้างโบสถ์แล้วก็จากนิตยสารจากคำพูดคำเว้าของหมู่เขียนมา มันเป็นคำเว้าดีๆที่เรา สามารถ เหมาะสำหรับสูงวัยกับการดูแลเจ้าของ คือการอ่านหนังสือ มาที่นี้ยายจิตสิเว้าเรื่องฟังสูงวัยจั่งเฮานี่ มาชอบ มาอ่านรถไฟชีวิต อ่านแล้วมันเป็นน่าเบิ่ง มันเป็นน่าฟัง อันไหนน่าฟังยายจิตจะเอามาให้อ่านให้ฟัง ก็สมกับที่ว่าสูงวัยกับการดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองจากคนแนะนำ ดูแลตัวเองจากการอ่าน ดูแลตัวเองจากการได้ รับรู้เรื่องราวดีๆ มาฟัง รถไฟชีวิต ชีวิตเหมือนกับการเดินทาง โดยสารรถไฟมีสถานีต่างๆ มีการเปลี่ยนเส้นทางและ มีจนกระทั่งอุบัติเหตุ เราขึ้นรถไฟขบวนนี้ตอนเราถือกำเนิด พ่อแม่คือคนที่ตีตั๋วให้เรา เราเชื่อว่าท่านจะเดินทางด้วยรถขบวนนี้กับเราตลอดไป แต่แล้วที่สถานีใดสถานีหนึ่ง ท่านทั้งสองก็ต้องลงรถจากเราไป ปล่อยเราไว้เพียงลำพัง ปล่อยไว้เพียงลำพัง เพียงลำพังกับการเดินทาง ผู้เฒ่าเว้าลิ้นพัน วันเวลาผ่านไปจะมีผู้โดยสารอื่นๆขึ้นรถมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายคนหลายคนหลายคน เป็นคนที่เรารัก เป็นคนที่เราผูกพัน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อน เป็นลูก เป็นหลาน หรือกระทั่งเป็นที่รัก แห่งชีวิตของเรา อย่าลืมว่าพบแล้วจากเด้อ เกิดแล้วตายพบแล้วจาก สิฮักกันปานใดก็ต้องตายจากกัน อย่าฮักจนล้น หลายคนลงจากรถไปกลางทาง ทิ้งไว้แต่ความทรงจำความอ้างว้างและคิดถึงอันถาวรในชีวิตของเรา ตายไปแล้วก็คิดถึงกัน ไห้อีโลกอีลนหั่นละ เพราะว่าคิดฮอดกันเด้ หลายคนจากไปอย่างที่เราไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำไปว่าเขาลุกจากที่นั่งและลงรถไฟไปแล้ว พวกนี้โดยมากเขาก็คิดว่าเป็นพวกอุบัติเหตุทั้งหลายแหละเนาะ เพราะว่าเขาบ่ฮู้เลยว่าเขาสิลุกจากเราไปตอนใด นั่งรถไฟไปนำกันดีๆ หลายคนจากไปอย่างที่เราไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำไป เราลุกจากที่นั่ง เขาลุกจากที่นั่งและลงจากรถไปโดยที่เรา ก็ไม่รู้ แต่พอมาดูอีกเขาไปจากเราแล้ว อันนี้หมายถึงอุบัติเหตุ การเดินทางโดยรถไฟชีวิตขบวนนี้ซึ่งเต็มไปด้วยความรื่นรมย์ ความโศกเศร้า ความมหัศจรรย์ ความสมหวัง คำสวัสดี คำอำลา และคำอวยพรให้โชคดี การเดินทางที่ดีที่สุดคือการเดินทางได้ช่วยเหลือได้รัก ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนผู้โดยสารทุกคนจงแน่ใจว่าเราได้ให้สิ่งที่ดีที่สุด เพื่อให้การเดินทางของพวกเขามีความราบรื่นและสะดวกสบาย อย่าลืมมีจิตใจที่ดีต่อกัน คือกันกับชามใบนั้นหั่นล่ะ เริ่มต้นจากเฮาเป็นคนดีก่อน ความน่าพิศวงของการเดินทางอันวิเศษยอดเยี่ยมนี้คือตัวเราเองก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าเราจะต้องลงจากรถที่สถานีไหน ยายจิตกับบ่ฮู้คือกันว่ายายจิตสิลงจากสถานีรถนี้มื้อใด ฉะนั้นเราต้องมีชีวิตที่ใสแจ๋วที่สุด ปรับปรุงตัวเองรู้จักลืม รู้จักอภัยในสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามีแก่คนรอบข้าง ให้ฮักกันหลายๆ ฮักกันด้วยความจริงใจ สำคัญเหลือเกินที่เราควรทำอย่างนี้ เพราะเมื่อถึงเวลาที่เราต้องลุกจากที่นั่ง เพื่อลงจากรถไฟไปเราจะได้ทิ้งความทรงจำที่สวยงามไว้แก่ผู้คนที่ต้องเดินทางร่วมไปกับเรา โดยสารรถไฟขบวนชีวิตนี้ต่อไป นี่ล่ะ เฮากำลังเดินทางอยู่นี่ล่ะ บางครั้งเฮาก็อย่าไปอิจฉาริษยากัน อย่าไปใส่อำนาจวาสนา ให้มีแต่ความสงสารกัน บ่ฮู้ว่าเฮาสิลงจากรถไปยามใด การที่เฮาเดินทางไปนำกัน เฮาเจอกัน ให้มีแต่ความดีให้กัน มีความรักให้กัน รักแล้วมีความผูกพัน มีความผูกพันแล้ว ให้คิดซะว่ามื้อหนึ่งต้องจาก ให้จริงใจต่อกัน ขอบคุณ เพราะเมื่อถึงเวลาที่เราต้องลุกจากที่นั่ง เพื่อลงจากรถไฟไป เราจะได้ทิ้งความทรงจำที่สวยงามไว้แก่ผู้คนที่ต้องเดินทางโดยสารรถไฟขบวนชีวิต นี้ต่อไป เฮาสิลงไปแล้วก็ให้เขาได้คิดฮอดเฮาแหน่ อย่าไปสมมุติว่ารถไฟคันนี้ก็อย่าไปหาตีตั้งแต่หัวแถวจนกระทั่งหางแถว อันนั้นบ่ไหวเด้บ่ไหวเด้ <laughs> บ่รถไฟชีวิตที่นั่นนะฮะ ไปอย่างเรียบร้อย ขอบคุณมากๆที่มาเป็นผู้โดยสาร ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเป็นผู้โดยสาร รถไฟชีวิตร่วมกับยายจิตตา ยายจิตตาภูมิใจที่ได้พ้อคนที่มีแต่จิตใจดีๆ ขอให้ผู้ร่วมเดินทางกับเราพบแต่ความราบรื่นในการเดินทางขบวนรถไฟในชีวิต ที่ครั้งหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งณสถานีใดสถานีหนึ่ง เราเคยได้เจอกัน เราเคยได้คุยกัน เราเคยได้รู้จักกัน สถานีนี้คือรถไฟแห่งชีวิต บ่ฮู้ว่าไผสิลงมื้อใด บ่ฮู้ว่าไผสิลงจากรถไฟมื้อใด ไผสิขึ้นมื้อใด บ่ฮู้เลย ความบ่แน่นอนของชีวิต อย่าลืมเด้อ ลงจากรถไฟ ทุกคนต้องได้ลงจากรถไฟ แถมท้ายด้วย บุคคลที่ไม่มีธรรมต้องเป็นทุกข์ เพราะมันจะรัก มันจะเกลียด โกรธโน่นโกรธนี่ไปหมด ยุ่งยากใจไปหมด การร่วมเดินทางในรถไฟแห่งชีวิตให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ คิดมากรกหัวเจ้าของ คิดมั่วรกใจเจ้าของ คิดชั่วตัวบรรลัย คิดร้ายใจต่ำตม คิดเมตตาจิตประเสริฐมีแต่คนฮัก คิดดีเถิดจิตใจสดใส คิดโกรธสลดใจ คิดอภัยโล่งใจ เฮานั่งรถไฟไปนำกันหลายๆคน ให้คิดเมตตา คิดอภัย คิดหยังต่อกันตลอด หยิบยื่นความดีให้แก่กัน ฮอดสถานีนั้นมีคนลง เป็นญาติพี่น้องเฮาลง เป็นไผลง เฮาส่งเขาให้ถึงอย่างมีความสุข ชีวิตถ้าอยู่เพื่อเงินจะมีแต่ทุกข์มาก ถ้าอยู่เพื่อครอบครัวจะเหนื่อยมาก ถ้าอยู่เพื่อความรักจะเจ็บจะปวดมาก ถ้าอยู่ด้วยความดีจะมีความสุขมาก ถึงสิรักกันปานใดก็อยู่กันด้วยความดี รักกันแบบใดก็อย่า ก็อยู่กันด้วยความดี บางครั้งเราไม่ต้องคิดมากสิ่งที่เราทำเราจะได้อะไร แต่เมื่อเราทำแล้วเป็นสุขใจมันก็คือกำไรของชีวิต พากัน บุญรักษา ท่านผู้คิดดีทำดี จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สงบสุขร่มเย็นทุกคนเทอญบนรถไฟแห่งชีวิต รีเว้ากะลิ้นพันกัน สำหรับมื้อนี้เราเดินทางบนรถไฟชีวิตด้วยกัน มีแต่ความเมตตากรุณาความรักที่มีแต่ความเมตตาความให้อภัย อย่าใส่อารมณ์ อย่าฮักแล้วฆ่ากัน ถ้าฮักแล้วฆ่าอย่าว่าฮักเด้อ อันนั้นบ่ได้ฮัก แต่จักเป็นหยังบ่รู้ ฮักแล้วให้อภัย ฮักแล้วให้มีตั้งแต่ความเมตตาต่อกัน สวัสดีค่ะ ความรักคือการให้อภัย รถไฟแห่งชีวิต บ๊ายบาย